ไฟล์คลิป คิว แอนด์ เอ โอ้ ตอนแรกจะก็ไม่ใช้เสียงจริงพูดแล้วนะสุดท้ายก็ใช้เสียงจริงเฮ้ยเหนื่อยใจกับตัวเองจริงๆเลย คิว แอนด์ เอ อายุเท่าไหร่ อายุสิบสามปีฮะ ชอบทำอะไร ในเวลาว่าง อ่า น่าจะนอนนะ เคยแค้นใครไหม เคย ชื่ออะไร ชื่อข้าวปุ้น มีแค่นี้ครับ โอเคครับ คิว แอนด์ เอ คุณชอบแมวไหม ชอบนะคะ ชอบไหนที่คุณชอบที่สุด อ่า อันนี้ไม่แน่ใจนะว่า ว่า เอิ่ม ระหว่าง พี่คาชากับพี่ไอซ์ เอาความขยันลงคลิปมาจากไหน อ๋อ คลิปนอน เคยเกลียดช่องไหนไหม เคย รับดูข้าบ้านบอ อ้าว ไม่รักเว้ย คิว แอนด์ เอ พี่คิดอะไรถึงมาทำ YouTube ครับ อ๋อ ความว่า แล้วพี่ชอบอนิเมะเรื่องไหน เพราะอะไร อันนี้ไม่เคยดูอนิเมะนะ สามพี่มีแฟนยัง พี่แต่งนิยายแชทไหม แต่งฮะ พี่แต่งชื่อเรื่องอะไร พี่เป็นชายหรือหญิง เป็นหญิงนะฮะ ไม่ใช่ชาย ทำไมส่วนใหญ่มองฉันเป็นชายวะเนี่ย คิว แอนด์ เอ แรงบันดาลใจของพี่คืออะไร น่าจะเหงาๆก็เลยไม่บวกกับไม่มีอะไรทำก็เลยทำช่องนี้แหละ พี่ชอบกินอะไร ยำกับส้มตำนะ แบบไม่เผ็ด เผ็ดน้อยแหละเอาง่าย เคยผ่านอะไรมาบ้าง อันนี้ก็น่าจะผ่านกับพวกคนที่ด่านะ จนปัจจุบันก็ยังมีคนด่าอยู่ พี่ชอบคนไหนมากที่สุดในหมู่ของพี่คชา ก็อย่างที่เคยบอก ไม่แน่ใจระหว่างพี่คชากับพี่ไอนะ คิว แอนด์ เอ พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อข้าวปุ้นนะ พี่ชอบกินอะไร พี่ชอบกินยำกับ ส้มตำนะ พี่อายุเท่าไหร่ ตอนนี้สิบสามปีแล้วนะ พี่น้ำหนักเท่าไหร่ พี่ น้ำหนัก ห้าสิบสอง ส่วนสูงเท่าไหร่ ส่วนสูง ร้อยห้าสี่ถึงร้อยห้าสิบหกเนี่ยแหละ คิว แอนด์ เอ พี่จะเอายังไงกับไอซ่อนที่มันด่า ที่มันทำคลิปด่าพี่ อ๋อ ถ้ามันยังไม่ล้ำเส้นเกินมาถึงช่องพี่ก็จะ ไม่ทำอะไรกับมันนะ แต่มันล้ำเส้นมาหลายรอบไง ก็เลยด่ามันมา มันด่ามาก็ด่ากลับไง เออ มันจะได้แฟร์ๆกับ คิว แอนด์ เอ ทำไมเจ๊คิด พี่ไอเมและพี่มิวเค้ก ไม่ได้ด่านะ แค่อยากรู้เฉยๆ Q and A พี่อายุเท่าไหร่ พี่อายุสิบสามปีแล้วฮะ พี่ชื่ออะไร พี่ชื่อข้าวปุ้นนะ พี่ทำ YouTube มากี่ปีแล้วครับ ก็สองปีแล้วนะ ถ้านับช่องเก่า ต่อมาด้วยนะครับ ต่อแล้วนะครับ พี่ชอบเล่นเกมอะไร พี่ชอบเล่นเกม Roblox กับ อาร์ โอ วี นะ พี่ชอบกินอะไร พี่ชอบกินยำกับส้มตำเผ็ดน้อย พี่ชอบตัวการ์ตูนอะไร อันนี้ไม่แน่ใจแล้วนะ เพราะไม่ได้ดูนานแล้ว Q and A เจน้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักห้าสิบสอง มีข้อเดียวจบ โอเค Q and A คุณปุ้นชื่ออะไร ก็ชื่อข้าวปุ้นแหละ จะเรียกว่าปุ้นก็ได้นะ เพราะว่าเพื่อนเพื่อนน่ะก็เรียกว่าปุ้นหลายรอบแล้วเหมือนกัน เพราะส่วนใหญ่มันจะตัดข้าวออกไป ไม่รู้เป็นอะไรกับข้าวนะ Q and A ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ ตอนนี้อายุสิบสามปีแล้วครับ จะผู้ติดตามเก่าแก่โอเคค่ะ ลืมใครไปขอโทษด้วยนะคะ พอดีเราหาเจอได้แค่นี้จริงๆนะ